เห็ดระโงกสองดอกครับพี่น้อง พ้อแล้วครับ โอ้ ระโงก ผึ้งน้ำอ้อยครับ อู้ ดอกอวบๆ งามเลยครับพี่น้อง สวย ออกมานี่ครับ แพ็คคู่เลยครับพี่น้อง สองดอกเลยครับ สองดอกสวยๆ เลยครับ ดอกกำลังงามๆ ครับพี่น้อง แกงแซ่บๆ เด้อครับ แบบนี้ ระโงกเหลืองครับพี่น้อง จูมหนึ่งกับบานหนึ่งครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเนาะครับ สวัสดีท่านผู้ชมเก่าแล้วก็ท่านผู้ชมใหม่ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะครับ ครับ วันนี้มาพบพ้อกันในเช้าวันที่ 5 กันยายน 2566 ครับ วันนี้ก็ขึ้นมาภูมาป่าครับพี่น้อง มาเปิดบรรยากาศใหม่ๆ เนาะครับเนาะ ก็หยุดยางเมื่อคืนฝนตกครับ ก็เลยพาพี่น้องขึ้นมาหาเห็ดเนาะครับเนาะ ก็ไปลุ้นไปชมความหมานนำกันครับ ดอกแรกแหกหมานของเฮาครับพี่น้อง ก็เป็นเห็ดแดงนาเนาะครับ แต่ว่าสีอยากจางๆ เนี่ยนะครับ เป็นแดงนาครับพี่น้อง ดอกแรกเนาะครับเนาะ ไปลุ้นรับชมความหมานนำกันต่อครับ ว่าสิพ้อเห็ดหยังอีกครับ นี่ก็เป็นดอกแรกของมื้อนี้ครับ ไปครับผม เห็ดระโงกบานครับพี่น้อง ไปป่นเนาะครับเนาะ ผึ้งน้ำอ้อยครับ อู้ ดอกอวบๆ งามเลยครับพี่น้อง สวยงามแฮงครับ ผึ้งน้ำอ้อยครับพี่น้อง อู้ ดอกงามแฮงครับ สองดอกคู่เลยครับหม่องนี้ ดอกสวยๆ ครับพี่น้อง ผึ้งน้ำอ้อยออกมาพี้ดอกหนึ่งครับ ครับพี่น้อง ดอกพอดีอยู่ครับ พอดีแกงครับ บ่เฒ่าเนาะครับ ส่ำนี้ ผึ้งน้ำอ้อยอีกแล้วครับพี่น้อง ออกมาทางพี้ครับ ดอกงามๆ เลยครับ ออกมาพี้ดอกหนึ่งครับ สองดอกเนาะครับเนาะ หม่องนี้ น้ำอ้อยอีกครับ สองดอกพี่น้อง น้ำอ้อยครับ ดอกงามๆ เลยครับ ออกมานี่ครับ แพ็คคู่เลยครับพี่น้อง สองดอกเลยครับ สองดอกสวยๆ เลยครับ ดอกกำลังงามๆ ครับพี่น้อง แกงแซ่บๆ เด้อครับ แบบนี้ ออกมาทางนี้ครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง กะต่าเลยครับ ดอกหมกดีแฮงครับพี่น้อง โอ้ เสียดายครับพี่น้อง โม่ถิ่มเบิดเลยครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ โม่ถิ่มเบิดครับพี่น้อง นี่หม่องนี้เนาะ นั่นดอกหนึ่งได้อยู่ครับ ดอกนี้ เอาครับ ดอกนี้เนาะ เสียดายโม่ถิ่มเลย นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ระโงกสองดอกครับพี่น้อง พ้อแล้วครับ โอ้ ระโงกออกกำลังเห็นครับ สองดอกครับพี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่ครับ กำลังพ้อเนาะครับเนาะ ป่านี่ครับ นี่ครับ ดอกงามอยู่ครับ ไปครับ ระโงกสองไข่ครับพี่น้อง สองจูม เว้าผิดครับ ออกห่างๆ ซะดอกครับพี่น้อง ระโงกก็เลยเนาะ นี่ครับ ดอกก็ประมาณนี้ครับ บ่ปานใดนะครับ อุ๊ย หม่องนี้ฮกแฮงครับ ขออภัยด้วยครับ สองจูมครับ บานหนึ่งครับ มันฮกแฮงครับพี่น้อง ก็เลยภาพกล้องที่ได้ก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับ สองจูมกับบานหนึ่งครับ ระโงกเหลืองครับพี่น้อง จูมหนึ่งกับบานหนึ่งครับ อยู่ข้างทางเลยครับหม่องนี้เนาะ ก็ออกอยู่ครับ แต่ว่าออกเป็นช่วงๆ ครับ โดนๆ เจอเทื่อเนาะครับเนาะ ครับ สองดอกงามๆ ครับ มาบ่ทันครับพี่น้อง สองบานเนาะครับ โอ้ ดอกใหญ่ครับ เสียดายครับ หม่องเก่าเลยครับนี่ หม่องผมเก็บเนาะ หักเอาครับ เอาไปป่นครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ยังพอได้อยู่เลยครับ เอาครับ เลาะเบิ่งอีกครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยครับ ดอกใหญ่ๆ งามเลยครับพี่น้อง ดอกงามขนาดเลยครับ แมงกินเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ โอ้ ยังแกงแซ่บอยู่ครับ บางท่านเพิ่นก็เอิ้นเห็ดเผิ้งม่องเนาะครับ แต่ว่าดอกงามดีแฮงครับ มาพี้ดอกหนึ่งครับ แต่ว่าแมงกินก็ได้อยู่ครับ ฝั่งนี้ยังหนาอยู่ กอแดงครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกงามแข็งดีแฮงครับ จูมมันเนาะครับ จีมันน้อยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ เอาครับพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่แฮงครับ นี่ครับ ปื้ย สุดยอดครับ วางไว้ก่อนครับ ครับ ไข่หนึ่งออกมาพี้ครับ จูมหนึ่งครับ เห็ดระโงกเนาะครับเนาะ ดูเล็กแน่จักหน่อยครับ นี่ครับ อุ้ย โอ้ งามอยู่ครับ พ้อผลไม้ป่าครับพี่น้อง บาดนี้ก็ขึ้นครับ ขึ้นเอาเนาะครับพี่น้อง สูงเติบครับ ประมาณ 15 เมตรน่าจะได้เนาะครับเนาะ สูงแฮงขนาดเลยครับ หมากคายข้าวครับพี่น้อง ได้ลงมาแล้วครับ ผลไม้ป่าครับ เงาะป่าครับ โอ้ ความสูงสูงแฮงครับ บ่ได้กินง่ายเด้อครับ มีทั้งสีเหลืองสวยๆ เนาะครับ แล้วก็สีแดงครับ สีเหลืองกับสีเขียว เอ้ย สีเหลืองกับสีแดงครับพี่น้อง เบิ่งข้างในเลยครับ สิประมาณนี้ครับ แต่ว่ารสชาตินี่หอมหวานครับ กินอร่อยมากเลยครับ สุดยอดครับ ได้ทั้งหมาก แถวภาคอีสานเขาเอิ้นหมากคายข้าวเนาะครับ อยู่สูงครับ บ่ค่อยได้กินเพิ่นง่ายดอกครับ อยู่สูงแฮงครับ คล้ายๆ เงาะเนาะครับ แต่ว่าลูกเพิ่น ผลเพิ่นคล้ายๆ เงาะ แต่ว่าบ่แม่นบักเงาะครับ นี่แหละครับ ไปครับ ทางนกยูงครับ แต่ว่าอยากเฒ่าๆ แหน่จักหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังได้เนาะ เผิ้งไข่เผิ้งขาวครับ เห็ดแดงสองดอกครับ เรียงกันเลยครับพี่น้อง แดงหนาเนาะครับเนาะ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ กระดุมหน่อยๆ งามครับ ครับ กระดุมกำลังน้อยเนาะพี่น้อง แต่ว่าเป็นเห็ดแดงเด้อครับ ก็บ่ปานใดครับ ช่วงนี้ยังบ่ทันพ้อเห็ดงามๆ เนาะครับเนาะ แดงดอกงามๆ ครับ ดอกสวยๆ เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ อ้าว พ้อแล้วครับบาดนี้ เห็ดผึ้งกบเนาะครับ หมู่ใหญ่เลยครับพี่น้อง หมู่ใหญ่แฮงครับ สองหมู่ครับ อยู่ทางฝั่งพุ้นหม่องหนึ่งครับ โอ้ ครับ แต่ดอกอวบงามครับ เอาไปซุปสามารถกินได้ครับพี่น้อง แต่ว่าเอาไปแกงบ่แนะนำเนาะครับ ขาสิแข็งครับ ถ้าคนที่บ่เคยกินก็บ่กล้ากินเนาะครับเนาะ ดอกงามดีครับพี่น้อง ถือว่าอวบเด้อครับ มีแต่ดอกสวยๆ เลยครับ หม่องนี้ก็เป็นหมู่เลยครับ เอาเห็ดผึ้งกบเก่าแล้วครับพี่น้อง เห็ดผึ่งกบกะหมานแล้วก็ได้เห็ดผึ้งน้ำอ้อยเนาะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ โอ้ เอาไปซุปแซ่บเด้อครับ พี้ครับพี่น้อง ออกมาทางพี้ครับ ผึ้งกบครับ คันบ่เคยกินก็ไปลองเบิ่งเด้อครับ แบบแซ่บเลยครับ เห็ดผึ้งกบเนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้โห เหนียวดีแฮงครับ ถ้าผู้บ่เคยกินก็ว่าเห็ดเบื่อครับ แต่ว่าบ่แม่นครับ มันกินได้ครับแบบนี้ มาพี้ครับพี่น้อง โอ้ อวบดีแฮงครับ ดอกแข็งดอกอวบขนาดครับ เดี๋ยวจะเก็บรวมมาครับ ตัดขาเทื่อเดียวเลยครับ โอ้ย สุดยอดแฮงครับ ถือว่าผ่านอยู่ครับ ตัดออกหลายๆ เลยครับ เอาไว้เป็นเสื้อครับ ดอกงามขนาดครับ ตรงนี้ครับ เอาไปซุปแซ่บๆ เลยนี่ เอ้ย ขาอวบเลยครับพี่น้อง นี่ครับ งามขนาดครับผม เอ้ย สุดยอดแฮงพี่น้อง ผ่านอยู่เด้อครับนี่ เอาไปซุปเด้อครับเด้อ แต่ดอกงามๆ เลยครับ เอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง ออกมาพี้ครับ เอ้ย มีแต่พุงกบล้วนๆ ครับ พ้อดงเลยครับพี่น้อง โอ้ย หลุดมือแล้วครับ
แข็งสุดเลย
ดอกแข็งๆ งามๆ เลยๆ
กำลังใหม่
ไปซุปครับ ซุปแซ่บ โอ้ แซ่บคัก ว่ามันเห็ดบด กว่าเห็ดบดเนาะครับเนาะ นี่ดอกใหญ่ๆ ครับ
นี่ก็เห็ดบดอีก
อุ้ย บางคนบ่เคยกินก็ว่าเห็ดเบื่อ บ่แม่นนะครับ อันนี้แหละครับเห็ดผึ้งกบเนาะครับเนาะ แซ่บคือกันครับ เห็ดตีนปอกครับพี่น้อง อุ้ย ติดปอกแกงแซ่บขนาดเด้อครับ นี่ยมหนึ่งครับพี่น้อง กำลังออกเนาะครับ นี่ยมหน่อยๆ ครับ ยอดเลยครับหมู่นี่ ปื๊ด แน่นอนครับพี่น้อง แต่ดอกงามๆ ครับ แต่ดอกงามๆ เหนียวๆ ครับ มันแบบว่าทรงเฒ่าอยู่เนาะครับ แต่ว่าก็บ่เฒ่าครับ นี่ครับ ครับผม ก็เดินทางมาฮอดรถแล้วครับ ผมก็สิได้เมือแล้วเนาะครับพี่น้อง บัดนี้ ก็มารับชมผลงานนำกันครับ วันนี้ว่าผลงานสิได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ สิหมานบ่ครับ ก็มาชมกันเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ผลงานกะตาหน่อยเนาะครับ เป็นเห็ดกะพอเบิ่งครับ สวยๆ ครับ ก็พอได้แกงครับ แล้วก็ถุงเนาะครับพี่น้อง มีแต่เห็ดเผิ้งบดเบิดเลยครับนี่ ที่ผมเก็บ แต่ว่าหมานเห็ดเผิ้งบดเนาะครับ ก็เป็นผลไม้ป่าครับ เงาะป่า <laughs> เว้าผิดเด้อครับ บ่แม่นเห็ดเผิ้งบดพี่น้อง ขออภัยครับ เป็นเห็ดพุงกบเนาะครับ ตัวนี้ก็เป็นเห็ดแดงเห็ดขาวครับ ทั้งลุ่มครับ ตัวนี้ก็สิมีแต่พวกเห็ดผึ้งน้ำอ้อย แล้วก็เห็ดรวมๆ ครับพี่น้อง ครับ ก็มีเห็ดระโงกปนๆ ไปบ้างครับ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ผลงานของมื้อนี้ก็ขึ้นมาภูมาป่าเนาะครับ ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ครับพี่น้องเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ครับผม ขอขอบคุณพี่น้องเนาะครับ ที่เข้ามารับชมจนฮอดช่วงท้ายคลิปครับ ก็ผลงานมื้อนี้ก็ได้เป็นเห็ดรวมๆ ครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดเผิ้งบดเนาะครับ เอ้ย เห็ดเผิ้งกบครับ โอเคครับ ขออนุญาตครับ เว้าผิดเนาะครับ ก็เป็นเห็ดพุงกบครับ ก็เห็ดบ่ค่อยออกปานใดครับ ช่วงนี้เห็ดวายเนาะครับเนาะ ต้องทำใจครับ เอาครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชม มากดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้เนาะครับเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดติดตามให้นำแหน่ครับ กดแชร์ให้นำครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อ้าว ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ บัดนี้ ไปครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม